คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก่อนค่อยสิมาอยู่นี่
โอ้ก่อนสิมาอยู่นี่
มาอยู่นี่ล่ะคันบ่ให้ก่อนบ่ได้ดอกบ่ได้อยู่นี่
ค่ะ
อืมต้องให้
ค่ะ
ภูมิเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างจั่งใดบุเพิ่นว่าปู่
ภูมิอยากเฮ็ดอยากสร้าง
อืมอืม
เอาแอดมินก็เว้าคอยน้ำปูคือกัน
อาเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างที่ผู้เจ้าภูมิเจ้าบ้านนะ
เสียงไก่กระตากดังเป็นตะเลขเข้าแท้จ้าซั่น
เออแต่ก่อนก็งัวเข้ามาเข้าแล้วเด้เลขเลข
โอ้
อือฮึซื้อซื้องัวนี่เข้ามาเออพวกงัวพวกเพิ่
งัว
อยู่ซื่อๆคันงัวเข้ามาในวัดคือกะเลขกะเข้ากะถูกว่า
นเลี้ยง อา อา
อ๋อ
ซั่นปู่ว่า
มันเป็นจั่งซั้นเดะบางเที่ย
จ้าจ้าจ้าปูโอสาธุปู
มันก็มีแนวมานี่โลดเนาะค่ะปู่
เขา
อา
ให้ได้เฮ็ดได้สร้าง
เอ้าเหลียวเห็นปี้แล้วน่ะ
พี่เห็นแล้ว
ฝันแหน่ได้แหน่นั่นล่ะอาก็มีเพิ่นมาฝาก
เป็นเลขนิมิตบ่จ้าปู
พวกนิมิตแหน่นำอา
อ้าวก็
นิมิต
ในอยู่ในนี่ล่ะ
ถือใจทีมงานค่ะค่ะวันนี้
อา
หน้าขอนะคะ ตรงกับเลขฝันมลทกาญตรงกับเลขทะเบียนรถหน้าราชมานี่อีก
ว่า
จ้า
จ้ะ
อ้าวเออเอาๆตรงกับอ่าว่ากันตั่ว
ลายมือปูเด้อค่ะนี่เพิ่นเขียนปีน้อยๆคือบัตรคิวนี่ล่ะมาป้อนบับให้อยู่ทางหลังแอด
สงสัยสิเอาเข้าไปยื่นอยู่กองสลากบ่ค่ะ
อ่า เออ นี่เราไปแลกเข้ากล่องฉลาก
เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อค่ะ
เมื่อวานนี้เพิ่นก็ถามนี่เมื่อวานนี้ไปงาน
บ่ปู
โยมผู้เฒ่าบ้านเฮ็ดกัน
จวดโหลดครับ เด็กปูสองหาออกแน่นอน โอสาธุเนาะค่ะ
เออออกรถแม่เอองวดก่อนนี่เพิ่นก็ให้มาเดะ68 จั่งซี้เออ
หกแปด เลขโยมติปู
เลขโยมก็ให้มานี่มันเข้ากันเลขโยม
อืม
เข้ากันกับเลขหมอในบ้าน
ค่ะ
เลขตรงกันเนาะค่ะปู
อันนี้ข้อยก็ฝันเพิ่มไปอีกอันนี้บัดนี้
ฟันฟันได้ตัวใดปู
ฝันเป็นโตนั่นล่ะในหั้นล่ะ
อ๋อ
<laughs> ในนี่ละเอาบ่ต้องถาม
อยู่ในนั้น
ปูเป็นกันนิมิตฝัน
ฟันตรง
นี่ล่ะค่ะนิมิตฝันปูนะคะ แต่ว่าชุดก่อนที่ปูให้เป็นเลขคำนวณบ่ค่ะปู
ก็บ่รู้จักคือกันนะ
ชุดแรกที่ปูให้ไปแม่มา
อ๋อเลขเพิ่นเอาตั่วเพิ่นไปเอาบวงสรวง
โอ้
อืม
เลขงานบอกสเอาเดี๋ยวสิเขียน
งานงานบวงสรวง
เตรียมเพราะว่าได้
โอ้เขาเจ้าถูกหลาย
จ้ะ
อืมบวงสรวง
เลขงามเลขงามเลขตรง
เอานี่เด้อค่ะเด้อ
อืม
ใจ
เอามาทางพี่ก่อน
อ้อ ออกให้ก็คักอยู่เดะเนาะ
ครับ
อือ
ข้างแล้วปู
ใส่ละพี่
นี่นี่พี่
เอามาพี่ให้เบิ่งนำแหน่เด้อ
อันนี้เป็นลายมือปู
ลายมือปูนะครับ
ลายมือมือปูงามงามเขียนเลขก็งาม เลขเป็นตะออกในปู
ได้ยินไม่ออกเว้าสู่ฟังเนาะว่าตั้งแต่ก่อนก่อนก่อนพุ่นจนได้เอาปูไปเสี่ยงแม่นปูนี่บ่ครับ
อ้าว
แม่นบ่จ้ะ
แม่น
ถือถือดูไรนะจนเจ้ามือ
แม่น
มัน
บ่อยากขายไป
จนอยู่ยาก
อืม
อืมจนได้เอาปู่ไปเสี่ยงพี่น้องก็แม่นปู่นี่แหละนะครับ ซึ่งถือๆอยู่ภูมิปู่สีชมพู
เพิ่นให้ติแต่ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นสร้าง
ครับ
ให้มาอยู่นี่ติ
เพิ่นอยากให้มาอยู่มาเฮ็ดมาสร้าง
มันเพิ่นว่าลงไปเดะล่ะโยมนั่นแหมนั่นเพิ่นต่อศาลาแล้วโยมเพิ่งลงไป
ครับ
อ่ะนี่ฮะ
อันนี้เต็มชุด
แคป แคปหน้าจอท่านเด้อพี่น้องเด้อ
เล่มนั้นบ่ได้เอามา
ฝันเห็นพระอยู่พระสามองค์เด้หัวพระเด้พระทองเหลือง
ฝันเห็นพระสามองค์แม่นบ่ค่ะ
พระทองเหลืองนะ
พระทองแดง
พระทองเหลือง
ทองแดงหรือทองเหลือง
ทองเหลือง
ทองเหลืองพระ
พระทองเหลืองสามองค์ พระพุทธรูปบ่ปู่
เออน้อยๆ
น้อยๆ
หัวสามสาม
อืม ฝันเห็น
สามหัว
สามหัว
สาม สามหัวสามเศียรเนาะค่ะพระพุทธรูปแม่นบ่ค่ะ
สามเสียน ปู่ตีให้โลปู่พระสามองค์
เมื่อวัน ก่อน
เห็นอยู่ไสปู่คือว่าลองไปขุดนะเห็นอยู่ไส
ก่อนวัน อาทิตย์ที่แล้วนี่บัดนี้บัดมาฝันเห็นเลขเด้มื้อวานมื้อวานคืนวันนี้
อ๋อก่อนก่อนปู่จะฝันเห็นตัวเลข ปู่ฝันเห็น
แม่นเออ
พระพุทธเจ้าทองเหลืองอ๋อพระพุทธรูปทองเหลือง
แม่น อือ แม่น
สามสามเศียร
สามเสียน
สามองค์สามองค์
สามองค์
เอออยู่นำกันสามองค์อือสามหัวนะ
สามเศียรสามหานะคะพระ
สาม
พระ
ก็สามห้าสามสองห้านี่แหล้วสามห้านี่ฝันเห็นรถนี่อืมนี่ล่ะนี่ล่ะ
ปูเพิ่นว่าสองหานี่แล้วสั่นค่ะ อันนี้คือเต็มตั้งแต่ตองวดที่ปูให้เขียน
อืม
อา
ปีน้อยๆให้
อ๋อๆนี่
ก็เลยหลอกไว้เนาะค่ะ
เออๆนี่ก็คือเก่านั่นล่ะ
แต่ว่า
วนวนอยู่ในหั้นล่ะ
อืม
มาเพิ่มเลขฝันปูในมือนี้โค้งสุดท้าย
อา
หกสองห้ากับหนึ่งเจ็ด
เอาปู่มีผู้
อา
FC ถามมาว่า ถามปู่ให้แหน่มีปู่แสวงอยู่ในวัดนี่บ่ค่ะว่าซั่น
บ่
ปู่แสวง
บ่มีแสวงใดน้อ
ครับ
ซื้อปูซื้อว่าปูแสวง
ปู่สีชมพูชื่อจริงเพิ่นชื่อปู่แสวงใช่บ่ค่ะว่าซั่น
โอ้บ่บ่บ่แม่น
บ่แม่นค่ะ
บ่ครับ
คนละวัดมั้งค่ะ
เป็นเป็นภูมิ
คนละคนละหม้อง
ผู้
คนละ
สีชมพูนี่คือภูมินะครับบ่เห็นตัวเห็นตนนะครับ
เพราะว่าภูมิเด้ภูมิเด้
ภูมิ
ภูมิปู่สีชมพูนะครับ
ภูมิ อาหากบ้านเพิ่น
อ่าฮักรักบ้านนะครับ
ฝันได้จับแมงดาตีเลขอะไรคะ ตีเลข ตีเลขอย่างน้อค่ะ
สองห้า
ปูเยี่ยม
หนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
ยิ่งดา
สองหากับหนึ่งเจ็ดรถ
สองห้ากับหนึ่งเจ็ดได้จับนะครับ
เราต้องตีใส่เลขนี่ละเนาะค่ะ
อืม
อาเอานี่ล่ะ
หกสองหาบ่
จากหกสองห้าหนึ่งเจ็ด
เด็บนั่นมันเต็ม
มันความฝันก็บ่เที่ยงเนาะเอาแน่นอนบ่ได้เดะบาง
คือได้ลอกอันของปูต่างหากไว้อยู่
ครับ
เที่ยมันก็ออกศีล
ครับ
ศีล227นั่นก็ออกบางเที่ยก็บ่มีโชคบางเที่ยก็มีโชคจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
เอาขยายให้ FC กันก่อน
แต่ว่า
ขยายร่องเบิ่งกันเด้อ
คันเป็นตัวมันบ่ค่อยถูกปานใดนะความแม่น
เอ้า
เนาะ
มันก็อยู่ในนี่คือเก่าที่ปูให้ชุดแรกไปก็มีหกสองห้าศูนย์ห้าสองห้าหกเนาะค่ะ
อืมเออนั่น
อืม
อ๋อแม่นหมดนี่
นี่เด้นี่เด้
แม่นค่ะหกสองห้าสามตัว
อืมบ่บ่ได้เปลี่ยนแปลงเดะ
อืม
กับเพิ่มเติมคือห้าศูนย์
บ่ได้
อาห้า
กับ ตัวใดนี่
คิดว่า50นี่
ก็เพิ่มแต่ห้า
เก้าหก
มันออก
ศูนย์เข้าไปอีก
มันออกฮานอยมื้อที่สอง
เก้าหกนี่เป็นเลขมกทายก
ล่างเก้าหก
อืมเอามันไปบ่
อืม
ก็มี
บอเลขปูหลักปูเล่าให้ตั้งแต่ตองวด
มื้อมื้อมาเลี้ยงบ้านนั่นแหม มื้อมาเลี้ยงบ้านนั่นล่ะ
มือมาเลี้ยงบ้านหาสวนออกบ่ปู
50เอ๊ยมื้อที่สองนี่ล่ะเออได้เบิ่งอยู่ มันออก05
ห้าหกแล้วก็อิหยังบัดนี่เก้าหก
เก้าหกเป็นเลขล่าง
อืมล่างเก้าหก
อ่าปูเพิ่น
อันนี้เป็นเลขปูต่างหาก
แมนค่ะ
บ่แม่นของมกทายก
แม่นอันนี้ของปูต่างหาก
ฝันว่ากิ้งกือไต่ขึ้นเต็มตัว
เฮ้อ
ให้ปูตีให้แน่ว่าซั่น
อืมตีบ่เป็นแล้วเด้อกิ้งกือสิบ่มีหนึ่งบ่
ดีบ่ปู ฝันคือเพิ่นดีบ่
กิ้งกือสิบ่มีหนึ่งบ่ใส่ปูว่าค่ะ
อา
หนึ่งเกียรติล้นเนาะปูเนาะ
มีหนึ่งเด้ เออหนึ่งนั่นเอาหนึ่งใส่ซะ
อันหนึ่งใส่
ตีเอาแยกเอาเด้อพี่น้อง FC เด้อตีเอาแยกเอานะครับ
กิ้งกือเก้าหนึ่งนั่นตั่ว
ผมก็เอาแอดก็เอาให้ตาม
กิ้งกือเก้าหนึ่ง
นั่น
ตามที่
เอาหาศูนย์ว่าท่านเขียน
ปูว่า เขียนหาศูนย์ต่อ
ตามที่ปูเขียนให้นะครับ
หาหก
อ๋อ
สาธุค่ะขอให้เข้าตรงๆจะร่วมทำบุญค่ะว่าซั่น
เออๆให้เออร่วมทำบุญให้นำกันได้มาช่วยหลายเที่ยแล้วล่ะเนาะสองเที่ยแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
ผมบ่ทันได้ซอยใหญ่จักเที่ย
ร่วม เออได้
ได้ซอยแต่นิดๆน้อย
ได้เฮ็ดได้ทำเอา เออนิดๆหน่อย
ครับ
ๆเอาให้ได้ซอย
ค่อยๆค่อยๆไหลไป
กินน้อยๆกินโดนๆเนาะจ้าปู
ค่อยค่อยได้ไป เออแม่นล่ะเออเออขี่ช้างหลายบ่ได้เดะอือ
ครับ
อืมกินป่มโพดอืมคำป่ม
ค่อยๆกินปูว่า
เออค่อยไปอืม
อย่ากินข้ามใหญ่บ่ปู
อย่ากินคำใหญ่เดะเออมันเบิดเร็วหรือบ่ได้นานเดะ
มันหมดเร็วติ
อืม
อือ
กินน้อยๆกินโดนๆเนาะค่ะ
ของมันร้อนนะแนวหมู่นี้
ค่ะ
ครับ
เออคันกินอั่นคำใหญ่หลายมันร้อนมันเบิดไว
ค่ะ
เลขเทวดาเนาะเลขบันดลบันดาลออกตามปีตามเดือนไคแล้วเนาะ
ครับ
นิมิตโค้งสุดท้ายของปูนี่ก็ถือว่า
อืม
แม่นเนาะค่ะ เพราะว่าจากที่ตามมา
ฝันเห็นศพหนอนในโลงค่ะว่าซั่นฝันดีตัวนั้นจ้ะ
อาๆเบิดเคราะห์เบิดเข็ญนั่นล่ะ
หมดข้อหมดแขนว่าซั่นปูว่าอืมแม่นบ่ปู
เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย แม่นอือฮึแม่นอยู่นี่ล่ะมั่นใจโลด
เพราะว่า
แม่นอยู่นี่ล่ะปูว่ามั่นใจด้วย
ตั้งแต่มาแต่ตองวดปูก็ให้ไว้แล้วก็ยังตัวเก่าอยู่เนาะจ้ะปู
เออตัวเก่าอยู่เด้อตัวเก่า
นี่ นี่ นี่ห้าศูนย์นี่ กับเก้าหกนี่ก็ตั้งแต่ตองวดเก้าหกนี่เป็นล่าง
ล่าง
เพิ่นว่านายกหรือว่าพรณรงค์นะครับ
เอาให้มักให้มีโชคมีหมาน
ค่ะ
ครับ
ได้เงินได้ทองสมมาตรปรารถนา
สาธุ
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 เด้อ
สาธุเอาบาดนี้
รวยรวยนำกันตั่วเนาะ
บ่ชัด
ครับ
พาพามีโชคมีรวยล่ะเนาะ
อื้อหือ
สมเออ
สมซื่อบ่สมซื่อซ่องบ่ปู
สมชื่อ สมชื่อช่อง
ผ้ารวยก็จะผ้า
นี่ห้าผ้ารวย
พารวยก็พารวยนำกันตั่ว
รวยเนาะค่ะปู
สา
บ่พลาดเลย
กล้องบ่ชัด
พู้น
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุค่ะปู
ครับการการครับปูครับ
พู้น เออเอิ้นเลย
บาดนี้จะไปต่อทางพรณรงค์แล้วปูเด้อ
พู้นเลาไป
เพิ่นจะให้ตัวใดเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่กินข้าวปี65นี่จังใดเพิ่นเพิ่นไปปลูกมันไว้แล้วซั่นนี้เด้อ
เอิ้นเพิ่นแหน่พู้นเพิ่น
จ้าเพิ่นเห็นแล้วค่ะ
เพิ่นเห็นอยู่ครับ ครับ
เดี๋ยวไปทางพุ่นนะจ๊ะ
เนี่ยเลาะๆไปเบิ่งเพิ่นแหน่
ไปบาดนี้พี่น้องไปทางคุณนะครับ การนอกการเด้อปูเด้อสาธุสาธุ
อ่าเจริญพร
สาธุ
มันหมานมันหมานเฮงๆอ่าเฮงๆนำกัน
สาธุ สาธุ เฮงเฮงมันมัน
อา
ปูมั่นใจตัวใดที่สุดจ้ะ
เอา ฮะแต่ตัวนี้ล่ะตัวอยู่นำกันนี่
ตัวที่เราเขียนที่ให้นะ
สามตัวนี่บ่ปู
หกสองห้าที่ตัดอยู่ในนั้นมันก็อยู่ใน
แม่น
หกสองห้า
ตัว
ครับอยู่นี่แต่ฝันเกี่ยวตัวนี้
ห้าหก
แต่ว่าฝันเกี่ยวหาหกเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อคืนนี้ฝันเป็นตัวซ้ำ
โอ้
หกห้าสอง
อุ้ย
ฝันเป็นตัวตัวนี้ล่ะ
สองห้าหก
อ้าวมันมันอยู่นี่ล่ะนะ
ปูเพิ่นซี่แล้วค่ะ
ห้าหกนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า
นี่
ซื้อได้บ่ล่ะพ่อ
พ่อ
มัน
พ่อสอใหม่
สอ
มันเคยคิ้วบ่จั่งว่าอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะนี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะเด้อ
สองห้าสา
ค่ะ
ธุค่ะปูซื้อไว้แล้ว
เอาๆ
ออก
ค่อยออก
นอกค่ะคอยออกนะคะ
หกสองห้าทะเบียนรถไม่พร้อมปู
อันนี้ โยมเพิ่นบ่ให้เล่นเด้อ อยู่นี่